ผู้ปกครองหลายท่านอยากจะให้บุตรหลานของตัวเองได้ร่ำเรียนในมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุด เคล็ดลับในการที่จะปั้นลูกๆหลานของพวกเราไปเรียนมหาวิทยาลัยระดับโลก ซึ่งประกอบไปด้วย Harvard Stanford หรือที่ประเทศจีนก็คือเป่ยจิง หรือมหาวิทยาลัยในยุโรปลูกผมเนี่ยได้มีโอกาสไปเรียนมหาวิทยาลัยชื่อ City U นะครับอยู่เบอร์ประมาณ 35 ของโลก แล้วก็ได้ทุนการศึกษา 100%ไม่ต้องคืนทุนด้วย ส่วนลูกอีกคนนึงเนี่ยอยู่ในมหาวิทยาลัยชื่ออิจิฮานะครับเป็นมหาวิทยาลัยเบอร์ 7 ของโลกอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ใครที่อยากจะปั้นลูกเรียนมหาวิทยาลัยระดับโลกนั้น ข้อแรกภาษาอังกฤษต้องดีมากนะครับ คนที่อยากจะเข้า top U ของโลกต้องได้ 7.5 ขึ้นไป และถ้าหากท่านอยากจะไปเรียนจีน ท่านสอบที่มหาวิทยาลัยเป่ยจิง หรือซิงหัวเนี่ยนะครับสองมหาวิทยาลัยนี้คนจีนปีหนึ่งเข้าเป็นร้อยร้อยล้านคนครับ แต่คนไทยเข้าง่ายกว่าคนจีนเยอะครับ ด้วยการใช้มาตรฐานการสอบแบบอังกฤษ A level ภาษาอังกฤษต้องได้ 7.5 และภาษาจีนต้องได้ระดับ 4 ขึ้นไป แต่ว่าถ้าหากท่านยังทำไม่ได้ในปี 1 เขาก็ยังรับไปก่อน และปี 2 ท่านต้องทำให้ได้ คะแนน A level นั้นวิชาที่ท่านจะสมัครเรียนควรจะต้องได้ A star 2 ตัว หรือ A 3 ตัวสำหรับเป่ยจิงและซิงหัวนะครับ ถ้าหากท่านสามารถเลือกเกรดรองลงไปได้ เช่นเจ้อเจียงก็ใช้เกรด A star 1 ตัว A 2 ตัวนะครับ ก็เข้าได้แล้ว ส่วนมหาวิทยาลัยในอังกฤษ Oxford Cambridge ต้องใช้ A star 2 ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับสำหรับนักเรียนไทยที่ไม่ได้เรียนโรงเรียนนานาชาติ ท่านต้องสอบเทียบเกรดของท่านนะครับ อเมริกาก็เช่นเดียวกัน Harvard Stanford นั้นท่านต้องได้คะแนนภาษาอังกฤษระดับ 7.5 up นะครับ คนที่จะเข้ามหาลัยเกรดรองลงมานั้นก็คือ 5.5 ถึง 6.5 นั้นก็เข้าได้แล้วนะครับ และมหาวิทยาลัยในยุโรปภาษาของท่านเนี่ยจะต้องได้ระดับ B2 ถึง C1 ถ้าท่านเรียนวิศวะคณิตศาสตร์ฟิสิกส์พวกนี้ท่านต้องได้ A star ครับ ในต่างประเทศอังกฤษกับอเมริกาขอทุนยากครับ แต่ยุโรปและจีนมีทุนเพียบนะครับ ญี่ปุ่นสอบสมัครเรียนไม่ยากเลยครับ ถ้าได้ B ตัวหนึ่งเนี่ยก็เข้าเรียนที่ญี่ปุ่นได้และค่าเรียนไม่แพงครับ ปีละประมาณ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจอยากจะปั้นลูกเข้าเรียนมหาวิทยาลัยระดับโลกก็เรียนเชิญนะครับ เพราะมีโอกาสแล้วก็ได้ทุนฟรีด้วยนะครับ